พี่ดิวจ้างรถแห่จริงไหมจริง พี่ดิวจ้างรถแห่วันที่ 13 นะครับ วงอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ขอนแก่นนะพี่ดิวจ้างรถแห่แล้วก็หมอลำนะครับ หมอลำวันที่ 15 เมษายนนะครับ แพรวพราวแสงทองปะทะโตเกียวมิวสิกนะ ต้องมานะทุกคน แพรวพราวสองแสงทองปะทะโตเกียวมิวสิกนะครับ 15 เมษาที่จะถึงนี้อำเภอเกษตรวิสัยพิกัดนะครับ บ้านสิงห์ไคสิงห์โคก
สวัสดี
นะครับ วันนั้นน่าจะคนเป็นแสนบัตรฟรีนะครับ แจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนะครับ วันที่ 15 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้พี่ดิวจ้างหมอลำนะครับ แพรวพราวแสงทองแล้วก็โตเกียวมิวสิกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ คนไหนที่จะมาดูนะครับ ดูเรื่องระวังคนตีกันตีไปเลยครับ ตีให้ตายนะ ถ้าตีแบ๊วแบ๊วอย่าตี ถ้าใครมางานพี่ดิวถ้าจะมาตีกันแบ๊วแบ๊วไม่ต้องตี ตีให้ตาย ตีเอาไม้เบสบอลมา ให้ตายเลยให้ตายลงกับที่เลย แล้วก็ไปติดคุกเอานะครับ ถ้าโตแล้วคิดไม่เป็นก็มาตีกัน ตีให้ตาย โอเคไหม ถ้าไม่ตายพี่บอกเลยนักเลงกระจอก โอเคเปล่า บัตรก็บัตรฟรีนะครับ แต่นักเลงบ้านพี่อ่ะบอกเลยเขาไม่ตีกันหรอกที่รัก เต็มที่เขาแค่เมาแล้วก็เหยียบตีนกัน แล้วก็ตบหัวกัน เออแค่นั้นแหละนะครับ ประกาศนะครับจากพี่ดิวนะครับ เจ้าของแบรนด์ครีมไข่มุกนะครับครีมที่บอกได้เลยว่าตอนนี้นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ใน TikTok นะครับครีมไข่มุกพี่เป็นผู้บริหาร วันที่ 15 ผู้บริหารคนนี้ จ้างแพรวพราวแสงทองแล้วก็จ้างโตเกียวมิวสิกนะครับ ที่บ้านสิงห์ไคสิงห์โคก พิกัดอำเภอเกษตรวิสัย 15 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้เป็นวันสงกรานต์แล้ววันที่ 13 เมษายนมีรถแห่ ตึมตึมตึม Security ระบบความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจอปพรรถคุกแน่นๆ ใครจะมาตีเชิญ แต่ต้องตีให้เจ้าหน้าที่ดู รถคุกมี รถ police มี คนไหนอยากมาตีเตรียมตัวมา แล้วก็ไปเสียค่าปรับเอานะครับ แล้วถ้าตีหนักๆนะครับ เจ้าของงานก็จะทำการฟ้องร้องแล้วให้จ่ายค่าหมอลำเอง ถ้าคิดว่าเจ๋งพอ ค่าจัดงานไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาท ใครมาตีกัน คุณดิวไม่ได้จบที่ชั้นตำรวจนะครับ ขออนุญาตฟ้องร้องชื่อเสียง นายนางนางสาวคนนั้นที่มาสร้างเรื่อง ขออนุญาต แจ้งข่าวเลย ใครที่เตรียมตัวเตรียมการมาตีกัน เตรียมตัวจ่ายค่าหมอลำและค่าจัดงานเองนะครับ แล้วไปจ่ายที่ศาลด้วยนะ ไม่จบที่ชั้นตำรวจพี่ฟ้องด้วยนะครับ ปังปังๆไม่ได้ขู่ครับ ถ้าคิดว่ามีเงินก็จัดมา ถ้าคิดว่ามีเงินก็จัดมา ถ้าคิดว่ารวย ถ้าคิดว่า โอเค ฉันมาตีฉันจ่ายค่างานได้ โอเคมา พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่รักจริงแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามาเจอหน้าพี่ดิว ขอเงินซื้อเบียร์ได้ ขอเงินซื้อเบียร์ได้ ขอเงินซื้อเหล้าได้ พี่ดิว ผมไม่มีเงินค่าลงค่ารถ พี่ดิวผมขอรถค่ารถกลับกรุงเทพแน่ขอได้ พี่บอกเลยพี่เป็นคนใจใจปะ ใจปะพี่เลขาเอาตรงนี้ให้หน่อยอยู่หลังรูปอยู่หลังรูป เอามือสอดเข้าไปข้างบน บนสุด บนสุดข้างหลังรูป บนสุดข้างหลังรูป ฝั่งนิ้ว 1,700 คนฟังนะครับ ถ้าพี่ดิวทำให้ประชาชนบัตรฟรีนะ บอกไว้ก่อน งานฟรีบัตรฟรีนะครับ ไม่มีเงินค่ารถกลับกรุงเทพมาบอกพี่ดิว แต่อย่าตีกันอย่าสร้างเรื่อง โอเคเป้า พี่ดิวขอตังกลับกรุงเทพหน่อย1,000มาหาพี่ใกล้ๆนี่มาพูดใกล้ๆ โอเคไหม อันนี้บอกก่อนว่าอย่าตีกัน เพราะวันนี้พี่ก็ไปใช้ตังค์เหมือนกันนะครับ พี่ดิวหนูอยากได้เงินจากพี่ดิวมึงมาขอกูนี่มึงมาขอพี่ดิวนี่แต่มึงอย่ามาตีกันงานพี่โอเคเป้า มาขอได้ทุกอย่างได้ โอเคเป้า เงินพี่ดิวอ่ะบอกเลยว่าไม่ได้รวยใจดี ไม่ได้มีมากไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่า อยากจะ มาแบบมากร่างใส่ใคร แต่วันนี้พี่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน แล้วก็ประสบกับความสำเร็จด้านชีวิตจริง ๆ พี่จ้างหมอลำให้คนดูเนี่ย พี่จ้างให้คนดูฟรี งานฟรีพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายของนะครับ มาฟรีๆแต่ขอเก็บขยะให้น้องดิวด้วย น้องดิวไม่เก็บตังค์สักบาทสักสลึงพ่อค้าแม่ค้ามาขายก๋วยเตี๋ยว ขายดีนะจะบอกให้วันนั้นคนเยอะนะเนี่ย พิกัดบ้านสิงห์ไคนะแม่ มาเลยมาตั้งร้านเลยตั้งแต่บ่ายโมง เพราะว่าตอนนั้นวันนั้นคนน่าจะจับจองคิวเยอะ แต่ดิวบอกก่อนนะดิวไม่มีคิวจับจองหรืออะไรนะครับ ถ้ามาก็มานะครับ สถานที่รับจุคนได้เป็นแสนที่จอดรถคือเยอะเยอะมาก ดิวคิดว่าน่าจะเอาสถานที่เดิมแหละ ปีที่แล้วใครมาดู สถานที่กว้างมาก เป็นถนนสี่แยก ถนนดำถนนลาดยางสี่แยกใหญ่เลิศเลิศ แล้วก็มีเสาวันทูคอ เสาโทรศัพท์แบบเลิศเลิศสัญญาณเลิศทุกคนเลิศปีที่แล้วมาเป็นหมื่น ปีที่แล้วนะ คนมาเป็นหมื่นนะครับ งาน ปีเนี้ยดิวว่าน่าจะเป็นแสน ปีเนี้ยน่าจะเป็นแสนนะครับ โอเคนะ โอเคนะ พี่ดิวหลอกขึ้นขอบคุณครับ เจ้าภาพจ้างแล้วนะครับ จ้างแล้ว ปีนี้คนเยอะแสนแตก แต่ประเด็นเนี่ย พี่ยังหารถแห่อยู่นะวันที่15รถแห่ประกาศหารถแห่ วันที่14 15อยากได้รถแห่อีกสัก2ขบวน ท่านไหนรถแห่ว่าง กรุณาติดต่อมาทางบริษัทให้หน่อย หรือติดต่อมาทางเลขา ชาลีเม้นหน่อย ชาลีเม้นหน่อยรถแห่14 15ยังไม่ได้หายังไม่ได้หาได้แต่วันที่13รถแห่พี่บอกเลยนะ ไม่ตอแหลนะ รถแห่ 14 15 รถแห่แบบระบบแสงสีไฟ ราคาบอกเลยนะ พี่เปนะ พี่เปขั้นต่ำนะ รถแห่วันนั้นนะ 50,000 คันละ 50,000 หามา